สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้กำหนดนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาจำนวน สี่ ประเด็น โดยปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษา การสร้างเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา สร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด และการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ดูแลความปลอดภัยของผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเป็นการขับเคลื่อนนโยบายการดูแลด้านความปลอดภัยของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง ได้ร่วมกับศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จึงได้จัดอบรมโครงการเรียนรู้เสริมสร้างทักษะให้กับเยาวชน ด้านการบรรเทาสาธารณภัยและภัยพิบัติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วัตถุประสงค์ในการฝึกให้กับน้องๆหลานๆในวันนี้นะครับ ก็เพื่อให้น้องๆหลานๆได้มีความรู้ได้มีทักษะนะครับในการช่วยเหลือตัวเอง ในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับทั้งในปัจจุบันและในอนาคต โดยเฉพาะเนื้อหาในวันนี้เราได้นำเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสาธารณภัยที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ ซึ่งมีความใกล้ตัวกับน้องๆเป็นอย่างยิ่งในวันนี้น้องๆจะได้เรียนได้รู้นะครับ ได้พัฒนาทักษะสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้น ซึ่งจะสามารถทำให้น้องๆสามารถดูแลช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ เป็นอย่างดี แล้วนอกเหนือจากนั้นยังสามารถช่วยเหลือบุคคลอื่นๆที่อยู่รอบข้างได้ ตามศักยภาพตามความสามารถ
การกู้ชีพขั้นพื้นฐานหรือ ซี พี อาร์ ถามว่า ซี พี อาร์ มีความสำคัญยังไง กรณีถ้าเราเจอผู้ประสบภัยหรือคนไข้หมดสติ การที่เราช่วยกู้ชีพขั้นพื้นฐาน อย่างน้อยก็ทำให้สมองไม่มีภาวะหัวใจตายหรือขาดเลือดไปเลี้ยงได้ค่ะ
การปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการยกเคลื่อนย้าย ก็คือการช่วยเหลือ ตนเองนะครับ ในกรณีที่เรานะครับไปประสบอุบัติเหตุ หรือโดนของมีคมบาดนะครับ เราจะให้น้องๆรู้จักการช่วยเหลือตนเองโดยนะครับ การห้ามเลือดนะครับ รู้จักขั้นตอนวิธีการห้ามเลือดอย่างถูกวิธีนะครับเผื่อน้องๆนะครับ ได้ประสบอุบัติเหตุมาแล้วนะครับ น้องๆจะได้รู้จักการเอาตัวรอดนะครับ และการรักษาตนเองนะครับ
การเอาตัวรอดจากเหตุกราดยิงครับ สอนในเรื่องของการหนีซ่อนและสู้ครับ วิธีแรกในการเอาตัวรอดจากเหตุกราดยิงก็คือการหนีครับ เป็นวิธีที่เราแนะนำนะครับ ให้น้องๆหนีออกจากสถานการณ์ตรงนั้นให้เร็วที่สุดนะครับ ซ่อนนะครับ ในกรณีที่เราไม่สามารถหนีออกจากพื้นที่ตรงนั้นได้นะครับ เราจำเป็นต้องซ่อน โดยให้หาที่ซ่อนที่มิดชิดนะครับ และงดใช้เสียงนะครับ เมื่อเข้าไปในหากสถานที่นั้นเนี่ยเป็นห้องก็จะให้น้องๆนะครับ รีบล็อกห้องนะครับ แล้วก็หา อุปกรณ์ หาโต๊ะ หาตู้นะครับ ที่มีน้ำหนักนะครับ มาบังประตูไว้ไม่ให้คนร้ายสามารถเข้ามาได้นะครับ วิธีสุดท้ายก็คือการสู้ครับ คนร้ายนะครับเขามีอาวุธ แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยไม่มีอาวุธนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอาวุธอะไรก็ได้ครับที่อยู่ใกล้มือนะครับ มาใช้ในการสู้กับคนร้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่จวนตัวจริงๆนะครับ เราก็จะไม่สู้นะครับ
สำหรับวัตถุประสงค์นะครับ เกี่ยวกับวิชาอัคคีภัยเบื้องต้นในครัวเรือน วัตถุประสงค์หลักเลยนะครับ คืออยากให้น้องๆนะครับมีความรู้ความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้งานถังดับเพลิงนะครับ อย่างถูกต้องและถูกวิธีนะครับ เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ
การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำเบื้องต้นนะครับ ในหัวข้อวิชาตะโกนโยนยื่น เราเน้นในการช่วยเหลือ การจมน้ำนะครับ เป็นต้นนะครับ ความปลอดภัยนะครับ ในการช่วยเหลือ เราจะไม่เน้นให้น้องๆลงไปช่วยน้ำโดยตรงนะครับ เราจะเน้นอุปกรณ์ที่หาได้ตามธรรมชาตินะครับ หรือหาได้ในขณะนั้น
จะได้เรียนรู้นะครับเกี่ยวกับ ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นด้านแผ่นดินไหวอาคารถล่มนะครับ และประโยชน์ที่ได้รับของน้องๆนะครับ คือ ได้รู้เท่าทันนะครับ เวลาเราเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาเนี่ยแล้วเราจะ ทำการ หลบยังไงหนียังไง ทำให้รอดชีวิตยังไงนะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาทิตยาบนอุ่น นักเรียนโรงเรียนวัดหนองปะตองอัมพรรัฐประชาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง หนูชอบกิจกรรมเกี่ยวกับการสร้างความปลอดภัยมากเลยค่ะ โดยเฉพาะกิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ ทำให้หนูสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำได้อย่างถูกต้องและรอดปลอดภัยค่ะ
วันนี้ได้นำนักเรียนนะครับเข้าร่วมนะครับการเรียนรู้นะครับส่งเสริมทักษะการการบรรเทาสาธารณภัยนะครับและก็อัคคีภัยนะครับก็มีกิจกรรมหลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมสถานการณ์สมมุตินะครับการกราดยิงนะครับหรือว่าการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับการช่วยเหลือผู้ป่วยที่สลบนะครับ กิจกรรมวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับทำให้นักเรียนนะครับได้รับการเรียนรู้นะครับและสามารถนำไปต่อยอดนะครับใช้กับสถานการณ์อื่นๆต่างๆในโรงเรียนได้
ในวันนี้ดิฉันได้นำลูกๆนักเรียนมาเข้ารับการอบรมการบรรเทาสาธารณภัยณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ซึ่งจากกิจกรรมในวันนี้ที่นักเรียนและลูกๆนักเรียนทุกคนได้รับไปทำให้ลูกๆนักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับการบรรเทาสาธารณภัยและภัยพิบัติต่างๆซึ่งเหตุการณ์ต่างๆซึ่งอาจจะเกิดในชีวิตประจำวันของเด็กๆได้ ซึ่งอาจจะเป็นการที่เราไม่ได้คาดคิดเอาไว้จากกิจกรรมในวันนี้ทำให้ลูกๆนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันซึ่งจะทำให้นักเรียนสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดี
ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขตสอง ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาคณะวิทยากรเจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกอบรมบรรเทาสาธารณภัยทุกท่าน ที่ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดทำโครงการอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สาม ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันขอขอบคุณมากครับ